สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับวันนี้เราเดินทางมาจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ครับเรามาจัดส่งลูกไก่นะครับ นี่ครับ ลูกไก่เราจะแข็งแรงมากๆครับเอาออกจากกล่อง วิ่งเลยนะครับ ไม่มียืนเหงายืนซึมนะครับนะครับ ลูกไก่ของเรานะครับ เป็นลูกไก่บ้านแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แข็งแรงมากนะครับ เราจะคัดเลือกให้แต่ตัวแข็งแรงนะครับให้ สำหรับลูกค้านะครับ เราจะส่งมายโสธรอยู่สามร้อยตัวครับ วันนี้เรามาจะส่งเองครับตามพื้นที่นะครับถ้า พื้นที่ไหนไกล ไกลหน่อยเราก็จะจะส่งขนส่งเอกชนนะครับ อันนี้อยู่ใกล้เรานะครับ ฟาร์มเราอยู่ที่จังหวัดจังหวัดอุบลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับฟาร์มเรานะครับ นะครับ เราเพิ่งเอาออกจากกล่องนะครับไก่เรานะครับวิ่งแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีทุกตัวนะครับเราจะคัดเลือกให้โดยเฉพาะนะครับ ไม่มีตัวไหนยืนเหงายืนซึมนะครับ ครับ เราเพิ่งเอาออกจากกล่องใหม่ๆนะครับ ด้านข้างเขาจะมีที่ล้อมรอบ กันฝนกันลมด้วยนะครับ สำหรับฟาร์มนี้ครับ เรามาส่งรอบที่สามแล้วนะครับ เราไปดู รุ่นที่เราเอามาส่งไว้นะครับ รุ่นที่แล้วนะครับนี่ครับ เริ่มโตแล้วนะครับ มีมีมาจากฟาร์มอื่นบางส่วนนะครับ นะครับ ส่วนมากจะเป็นของฟาร์มเรานะครับนี่ครับ แข็งแรงดีนะครับ เป็นไก่บ้านแท้นะครับไก่บ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รุ่นนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับรุ่นนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับเขามีเขาต้องมี ผ้าบังไว้นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ให้โดนฝนละอองฝนนะครับ เขาจะปล่อยให้ไก่ออกไป เดินเล่นนะครับช่วงแดด ช่วงมีแดดออกนะครับ จะให้ไก่ออกไปตากแดดด้วยนะครับ ช่วงแดดอ่อนนะครับ ไก่จะได้แข็งแรงนะครับช่วยเสริมวิตามินนะครับ ให้ไก่แข็งแรงนะครับ ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับนะครับ ลูกไก่เรานะครับเพิ่งเอามาส่งใหม่ๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรไปที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ หรือว่า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ นะครับ ถ้าใครสนใจ ลูกไก่บ้านนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามเลยนะครับ วิธีการเลี้ยงยังไงทำยังไงนะครับ เราจะคัดเลือกให้นะครับ เลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดให้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มสวัสดีครับ